เปิดประตู
Nope. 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 No.
เอ้ยขอโทษเอาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกบึนก่อนเลิกบึนก่อนเฮ้ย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 ใจเย็นหมู่บ้านเดี๋ยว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 จะโดนชาวบ้านตีตายเฮ้ยจะโดนชาวบ้านตีตายอ่ะ ในสุดวันนี้ก็มาถึง วันที่เข้าใกล้วันที่3อีกครั้งหนึ่ง
Nope.
แต่วันนี้จะเป็นวันที่ฉันจะต้องผ่านไอ้วันต้องสาปนั่น ไม่ว่าวันไหนที่ฉันเล่น hardcore ฉันก็ไม่เคยผ่านวันที่3มาก่อนแม้แต่ครั้งเดียว และวันนี้จะเป็น hardcore วันแรกครั้งแรกที่ฉันจะผ่านวันที่3ใช่ไหมกูเอง ไม่ใช่เอง ใช่ไหม และวันนี้เปิดคำสาปที่ต้องชนะมันไปให้ได้ แกต้องเอาใจช่วยฉันด้วยนะ เพราะว่า ฉันอะไม่เคยผ่านวันที่2ไปได้เลย แล้วก็วันนี้นะถ้าฉันตายแล้วก็นะกูแวก หากฉันตายแล้วก็ หากฉันตาย หากฉันตายอยากจะบอกว่าเล็กฉันรักเธอ อยากจะบอกให้รู้ให้เข้าใจ เพื่อฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีกต่อ ไปเป็นไงกูแวกพอไหม โอเคฮะช่างไก่เหอะมาเอาละครับทุกคนก็มาวันนี้สวัสดีคนทุกท่านที่อยู่กับผมชื่อคุณนะแล้วก็วันนี้เราอยู่กับเช้าสดใสอีกแล้วเพราะว่าผมเพิ่งนอนเมื่อกี้ครับนอนรอไก่ย่างปิ้ง ซึ่งไก่นี่ผมก็ได้มาจาก พอดีชาวบ้านแบบนี้เขาเอามาให้นิดหนึ่งครับส่วนเรื่องนี้ก็อ๋ออันนี้ผมวางไว้เป็นแฟชั่นเชฟอันนี้ทุบออกเลยครับผมไม่ต้องการใช้รวยละ น่าจะไม่สาย แล้ววันนี้ก็ได้เจอกับ เช้าวันที่สะ อ๋อยังรอก่อนฮะรอก่อนฮะผมต้องรอสักพักฮะ วันนี้ผมว่าผมจะทำอะไรดีนะ จอดรถโลกกว้างนิดนึงหรือเปล่าไหนดูซิหูวันนี้ผมสำรวจไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเจอหมู่บ้านตรง เจอหมู่บ้านตรงนี้โอเค แต่ผมว่าผมจะกลับบ้านไปหาเทวดาอยู่นะ แล้วก็คงจะสำรวจตรงนู้นอีกนิดหน่อยนะทุกคนมา งั้นภารกิจวันนี้เรากลับไปหาเทวดากันเถอะมา เราสหายบ๊ายบายเราคงต้องออกไปจากที่นี่นะแล้วก็เตียงหนึ่งเตียงโอเคขอบคุณมากบ๊ายบายไว้เจอทีหลังเขาที่ต้องการ ชาวบ้านที่นี่เขาใจดีมากครับเผื่อแผ่เมตตามากโอเคไปดีกว่าเจงวังดาอ้วมาแล้วนี่ไงบ้านเทวดานู่นเลยครับมากำลังมาตอนนี้ เอาละสวัสดีเทวดากลับมาแล้วพวกมาอยู่บ้านด้วยละ เดี๋ยวนิดหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งว้ายเฮ้ยโน่อะไรสักตายโอ้มากันต้มโอ้โห เป็นไงเมื่อกี้รถไม่มีเบรกรถไม่มีเบรกเอามา อันนี้ไม่มีเบรกแล้วโอ้ยเนาะเอาซะลูกพ่อ บายบายเนียวอ้าว เนียวโอเคขึ้นมาละ เอาล่ะสวัสดีช้างสดใสกับเกาะลอยฟ้า แสนเอื้องวันอันไกลโพ้น ว่าไง เทวดาเทวดา เทวดาอ๋อเทวดาอยู่นึกว่ากระโดดอันนี้ตายไปแล้ว <laughs> อย่าคิดสั้นนะเทวดา มาวันนี้เอาของเพียบเลยมาเอากลับมาเทวดามาวันนี้ทำอะไรดีครับเทวดา ผมน่าจะสำรวจตามสไตล์นี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว ต่อไปค่อยไปหาอันนี้ต่อในว่าวันต่อไปอย่างเช่นเหมืองเนี้ย อาจจะลองว่าเริ่มขุดเหมืองในวันต่อไปถัดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมวันนี้น่าจะลาดตระเวนแล้วก็เก็บพวกฐานนี้ก่อน เก็บไอ้นี่มาด้วยฮะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะปั๊มได้แล้ว เมียว บ๊ายบายสัสตุ้ม ขอโทษลูกมันจำเป็น <laughs> มันจะเป็นขอโทษลูกมันจำเป็น โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรมากัดผมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมจะมากัดผมอีกแล้วเฮ้ยทำไมผมมีชะตากรรมเป็ดอะไรกับไอ้พวกหมาป่าอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอเคโอเคใครก็ได้เร็วมาสิลูกมาสิลูก มาไหน ไอหมาป่าไหนมันมากัดตูดผม เฮ้ยยังไม่อยู่โดนไอหมาป่ากัดตูดซะวะเดี๋ยวผมมีชะตากรรมอะไรกับพวกนี้เนี่ย เราไม่ได้จองเวรจองกรรมอะไรกันไว้นะ <laughs> เดี๋ยวนะเราไม่ได้จองเวรจองกรรมอะไรกันไว้นะลูก เฮ้ย แถวนี้จะมีไบโอมหรือว่าของอะไรน่าจะให้ผมฟาร์มหรือเปล่านะ อย่างเช่นอาจจะเจอแบบว่าบ้านกับดักหรือว่าอะไรเงี้ย แต่แล้วสิ่งที่ผมหวัง
Nope.
<laughs> หวังดีได้ว่าบ้านกับดักอะไรเงี้ยหรือว่าสมบัติอะไรเงี้ยทุกคนเผื่อจะได้นะ ผมอยากได้มากเลยทุกคนเอาจริงๆทุกคนเอาคืออยากได้มากเลยเพราะว่า เอาจริงของมันเป็นแต่ว่าของเริ่มต้นที่ว่าค่อนข้างดีนะสำหรับการที่ว่าเราจะว่า เอามาทำแบบ ไม่ว่าจะ enchant ของหรือว่าจะว่าอุปกรณ์เริ่มต้นดีๆเงี้ย ถ้าแบบว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะผมว่าเดี๋ยวน่าจะไปอันนี้ละคิดว่าน่าจะไปลงเหมืองใน part หน้าฮะ part นี้สำรวจหน่อยตามสไตล์ก่อนวันที่3วันนี้ก็วันที่3เรียบร้อยยัง ทำไมมันแบบว่า เหมือนมันรอผมตายก่อน เอ๊ะ แปลกๆนะ เอ๊ะทำไมเหมือนวันที่3อ๋อเจอบ้านเทวดาอีกหนึ่งบ้านแล้ว ว่าไงเทวดา เอ๊ะแปลกๆนะทำไมว่ามันถึงแบบว่า ยังไม่ขึ้นวันที่3 4นึง เหมือนกับว่าแบบ มันกำลังรอแบบรอใครสักคนแถวนี้ตาย
Nope.
เหมือนวันมันกำลังแบบว่าวันเวลามันกำลังรอแบบว่าใครสักคนแถวนี้แหละเนาะ สักคนแหละแถวนี้แหละมันแบบกำลังรอว่าใครสักคนแถวนี้ตายอยู่อ่ะ น่าสงสัยนะครับเนี่ย ไม่หรอกเขาก็วันเวลาปกติก็แค่อันนี้หน่อยเฉยเนาะแล้วทัดเนาะตามไหม อุ้ยเจอแถวริมชายหาดอีกแล้ว ไม่อยากเจอหมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเขาไม่ค่อยมีของให้ทุกคน ถ้าเป็นหมู่บ้านใน Minecraft ไม่ค่อยว่าไปอย่างแต่ว่าหมู่บ้านนี้ไม่ได้โวนี่สิ มีแต่โต๊ะเตียง ไม่สุ่มของให้ได้จะหาจริงก็ต้องแบบว่าไปแบบหาพวกบ้านกับดักหรือว่า พวกแบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นถ้ำอ่ะถ้ำสมบัติอ่ะที่ว่ามันจะมีดอกไม้อยู่ ซึ่งเมื่อก่อนนะตอนที่ผมอยู่นู่นนี่นั่นผมหาเจอเยอะมากเลยบ้านสมบัติทำไมตอนนี้ผมหาไม่เจอวะ แม่มเอ้ยว่าโหมด hardcore มันเลยแบบว่าปรับยากขึ้นเนี่ย ใช่ป่าวะว่าไงสายโอ้โหภูมิประเทศยังไงเนี่ย ภูมิประเทศแบบขดเคี้ยวขดเคี้ยวอย่างนี้นึกถึงลีเย่เลยอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยทำไมอยู่มันงอกมา หมู่บ้านอีกแล้ว ไม่เอาดิไม่เอาหมู่บ้านอยากได้แบบอะไรดีๆหน่อยอย่างเช่นแบบว่าสมบัติอะไรเงี้ยอยากได้สมบัติหน่อยอะ ตะเวนหาสมบัติตะเวนหาอะไรเงี้ย แล้วหมู่บ้านทะเลทรายมีไหม อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะว่าปลา ว่าเอาปลาหมู่บ้านก็มีประโยชน์อยู่นะไอเนี้ย ก็ได้ปลาแหละแค่นั้นแหละประโยชน์มันปลาคือหมูทัดคอเนี่ยเห็นเลือดแต่คือเลือดตัวเองว่าน้อยนิดเดียวไม่ได้อะมันแต่ว่ามันต้องแบบคาใจอะมันต้องแบบมีนิดนึงอะใช่ไหมทุกคน เฮ้ยน่าไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ย แม่ม น่ากลัวสัตว์มีเตียงในตัวอ้าวเดี๋ยวเตียงเซนุหรือเปล่าผมไม่มีเตียงประจนภัยนี่หว่า โอเค โหดีเนี่ยแวะมาก่อน ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะหมู่บ้าน เอ้ยนอนได้เลยว่ะโอเคขอบคุณครับเช้าวันใหม่เลยอ้าวเดี๋ยวผมเปิดตื่นมาด้วยอาการซึมสลือเจนพวกตื่นมากันเดี๋ยวเปิดประตู
Nope. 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 No.
เอ้ยขอโทษเอาเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเลิกบึนก่อนเลิกบึนก่อนเฮ้ยใจเย็นหมู่บ้านเดี๋ยวจะโดนชาวบ้านตีตายเฮ้ยจะโดนชาวบ้านตีตายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะโดนชาวบ้านตีตายชาวบ้านลุกเดี๋ยวผมจะเปิดประตู โทษได้ไหมล่ะโอ้โห เลือดเหลือ25โอ้จะโดนชาวบ้านตีตาย โอ้ย เกือบได้รีซีโร่อีกรอบแล้วนะโอเคขึ้นนั่งก่อน ขึ้นนั่งก่อนกิน โหจะอนาถขนาดไหนว่าโดนชาวบ้านตีตายโห โหหมวด hardcore โดนชาวบ้านตีตายตายห่าแล้วเมม ถึงว่าล่ะแถวนี้มันรอใครสักคนตายอยู่ ไม่เหมย สวัสดีเสียวนะเมื่อกี้ แล้ววันนี้ก็ ทุกคนวันที่3แล้วเยปีนี่ไงวันที่3แล้วในที่สุดก็คืนวันที่3โอ้ยนอครั้งแรกในรอบ5 ล้านปีฮะ เพราะผมเคยหมด hardcore มาแล้วผมเคยรอดไปถึงวันที่44ฮะแค่นั้นแหละ นะฮะก็เคยรอดไปถึงวันที่44แค่เคยนะ ชื่อก่อนไฟอีกอะ อันนี้เกิดไฟเยอะจังเลย แต่ไม่เป็นไรฮะก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ ไทเทเนียมไม่เยอะเดี๋ยวรอผมได้อีเตอร์เถอะเดี๋ยวผมจะมาไล่ขุดไทเทเนียมแล้วก็ ก้าวกระโดด อุ้ยทองแดง เจอหมู่บ้านอีกแล้วแม่ผมจะรวยปลาเนี่ยคือ ผมไม่ต้องทำฟาร์มข้าวแล้วไหม <laughs> ฮะ ถามจริงเหอะ ผมยังต้องทำฟาร์มข้าวอีกไหมทุกคน <laughs> ถามจริง ผมต้องทำฟาร์มข้าวอีกไหม คือแบบ มันเยอะขนาดนี้ทุกคนดูดิ แต่พวกเรือใต้ทะเลแค่นี้แหละที่ผมไม่กล้าลงไปอ่ะ มันเกินไปอ่ะมันอันนี้เกินไป ถ้าผมสู้เรือโจรสลัดได้ก็ดีดี ในสภาพนี้นะ แบบว่ามันไม่มีดาวเกิดใหม่ด้วยไงถ้าผมสู้เรือโจรสลัดมันก็แบบ เกินไปมันเกินตัวสำหรับผมคิดดูดิแค่สู้ตัวเรือโจรสลัดผมก็แบบตายหลายรอบแล้ว แล้วเราก็เจอหมู่บ้านอีก <laughs> เฮ้ ผมว่าผมไม่ต้องฟาร์มอาหารลงเหมืองแล้วทุกคน ไม่ต้องละคือแบบ พี่เยอะเกินพี่เกิดทีเกินคือพี่จะมีทุกชายหาดไม่ได้ คือพี่จะมีทุกสาขาไม่ได้นะพี่ คือแบบ <laughs> แต่มันดีโคตรไง ปลาขอปลาอีก นี่คือมาฟาร์มอาหารปลาชัดๆเลยเนี่ยผมมาทำไมเนี่ย มาทำเพื่ออะไร มาแบบฟาร์มอาหารปลาชัดๆเลยทุกคนโอ้โหภูมิประเทศสวยอยู่นะ มันจริงนะปกติเราแบบว่าไม่มีทางเจอภูมิประเทศสวยๆอย่างนี้แต่ว่าใน โหมดปกตินะทุกคนเกมมันล็อก <laughs> จะเป็นโหมด hardcore เนี่ยมันแบบมีแต่ภูมิประเทศสวยๆอ่ะ แต่พอจะแบบ survival แค่นั้นแหละ ภูมิประเทศนู่นก็ขี้ก้างขี้ก้างขี้ก้างโอ้โหไม่มีที่น่าสร้างบ้านเลยแต่พอแบบมา hardcore ปุ๊บ ล่อหน้าล่อตาล่อใจเหลือเกินนะ พี่ครับขอ เกาะอะไรดีหน่อยแบบว่า พี่ให้ผมแบบว่าได้สมบัติอะไรเงี้ยพี่ สมบัติผมอยู่ไหนพี่ สมบัติผมอะพี่ ผมไปขนาดนี้ผมจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย เจออย่างหมู่บ้านทุกคนเห็นชาวบ้านที่เขาเดินไหม นั่นแหละ <laughs> เฮ้ย ไม่เจอตามจุดประสงค์ที่แบบว่านัดหมายไว้เลยอะเจอแต่พวกเนี้ยคือยังไงพี่กูได้มา3กองตายโห แม่หมู โหทีฟาร์มอาหารจะชัดเลยอะ แม่ม อาหารได้มาโคตรเยอะเลยไม่เจออะไรตามเป้าหมายเลยผมว่าผมกลับดีกว่าทุกคน ผมอ้อมทางนี้กลับดีกว่า จะได้ว่าเผื่อเจออะไรน่าสนใจบ้างนะอ้อมกลับเลยแล้วเดี๋ยวผมน่าจะกลับไปเอานี้ไปฟาร์มทุกคนเห็นนี่ไหมที่ผมเก็บมาเนี่ยผมว่าน่าจะไปฟาร์มอันนี้ก่อนลงเหมืองนะเนี่ยผมจะเก็บพวกถ่านนี้กลับไปนะเราจะได้เอาไปฟาร์มแบบว่าไฟ infinity ก่อนลงเหมืองไม่งั้นเดี๋ยวว่า เหมืองดับไฟดับนี่หาทางกลับไม่เจอบ้างเดี๋ยวมอนเกิดบ้างอะไรบ้างวุ้ยหมวด hardcore นี่น่ากลัวเพราะงั้นเอาของติดตัวไปเถอะน่าดีสุดละสำหรับไฟ infinity นะ เอาแล้วอะไรวะนะจะมาอะไรต่อยกันเนี่ยจะมาโกงเหรออะไรวะมึงน่ากลัวสัตว์ นี่มันมีใคร แต่กันนี้บอกว่า เจอผีนะไม่ผ่านทุกคนตายหาเว้นตายหาหาหาฟูเพื่อใครมันเกี่ยวกับว่าจะหาหาไม่กลับไปตรงนั้น เฮ้ยผมไปตายรอบนึง ไปสี่ ไม่เราไม่ถึงที่หมายโอ้โหไม่เลยไม่ตายเดี๋ยวหมดแล้วนะ มาแล้วจ้า อี อ้าวเฮ้ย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 โอ้ยเนาะ what the hell ยังไม่ตาย เดี๋ยวโอ้โหเนาะอันนี้ก็ซิ่งเกินรถพี่ เดี๋ยวจีรถพี่ซิ่งเกิน น่าโอ้ย why no รถพี่ why เฮ้ยรถพี่ซิ่งเกินโอ้โห โว้วินาทีชีวิตนะเมื่อกี้อ่ะ
Nope.
แมมเบอร์ตัวทีบรีวีเอาเพิ่งตื่นพี่เลยดีดวิ่งเร็วเกิน ไอ้น้องพี่โทษที อูฟ อะไรวะเมื่อกี้ โอ้ยตายเถอะ น้ำมาเคมา แล้วคนกลับบ้านมาแล้วเราควรจะเอากล่องก่อนโอ้ไม่นะผมไม่ได้เอากล่องมาว่ะ ผมน่าจะเอากล่องจากไอหมู่บ้านน้ำมาเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเอากล่องเทวดาไปก่อนกัน เทวดาจ๋าเทวดาเจ้าเทวดาจ๋าฮู้โอ้โหได้มา 3-4 กองโอ้ตาย โหตายดีพี่ชายเดี๋ยวก็อื่นต่อไปเลยผมว่าเดี๋ยวผมจานนี้กัน เนี่ยทุกคนเราจะครับเงี้ยนี่คือไฟ infinity ทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรายังปั๊มเห็ดไม่ได้เว้ยเดี๋ยวผมอยากปั๊มเห็ดเยอะๆก่อนนะว่าทำว่าเป็นฟาร์มผลิตเห็ดเลยอ่ะมันจะได้ว่าไม่ต้องเสียเวลาลงไปขุดเยอะ นะแล้วก็ได้เหมือนจะได้ทุนเยอะกว่าด้วยนะ ขอดูก่อน นี่ไงทุกคนเจอละนี่ เอาไปเลย50 อันนะ เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปขุดข้างล่างก็ได้ อันนี้ของฟาร์มเห็ดก่อน นี่ทุกคนมา เดี๋ยวเราฟาร์มเห็ดนะ ต้มแซ่บ มา วางฟาร์มหน่อยดีนะ ตรงนี้กันทุกคนสองช่วยโอเคอย่างนี้แหละทุกคน perfect
Nope.
แล้วปุ๊บเราก็จะใส่อย่างนี้ทุกคนจืบจืบเอาออกมา จื๊บเอาจื๊บอ๋อเออว่ะมันใส่ข้างบนอ๋อโอเคโอเคใช่ใช่ใช่ มาใส่มันนึกว่าผมต้องใส่ข้างๆด้วยลืมไปมันใส่ข้างบนนี้โอเค ตอนนี้ก็มาลองมันโตฮะโอเคระหว่างนี้ผมขอไปวิจัยหาหนึ่ง ผมอยากได้อะไรที่ว่ามันกินทีเดียวแล้วว่ามันเลือดเพิ่มเยอะทุกคนดูดิอันนี้มันเพิ่มแค่10เองอะไอเนี่ยผมอยากได้ว่าเพิ่มเดียวเยอะๆ เพิ่มก่อนอื่นเดี๋ยวผมมานี่ก่อนเลยอ่ะลองใส่ไปทั้ง4อันก่อน ใส่ไปเลยดูซิมันจะเพิ่มเท่าไหร่ อาจจะ40หรือว่าอาจจะได้กำไรมากกว่านั้นนะก่อนดูสิ จึ๊บดูสิกำไรปะ50โอ้โหกำไรเนี่ย ได้เพิ่มมาอีก10โอเคดีแล้วโอเคงั้นก็ใส่รัว ยำผลไม้โอเคโอเค แต่ถ้าแบบว่าอยากได้กินทีเดียวแล้วก็ได้ปลาไปเยอะก็ได้ต้องผสมพวกนี้ไปด้วย อีกอันหนึ่งนะโอเคผมลองใส่นี่ไป2อันแล้วก็ใส่นี่ไป2ดิ จริงๆผสมกับเนื้อสัตว์ก็ได้นะแต่ว่ามันยังอ่ะ งั้นลองผสมกับปลาดักแห้งไหมดูดิ นี่ทุกคนมันก็จะเพิ่มทั้ง โล่ก็คือเพิ่มทั้งว่าตัวคุ้มกันของไอตัว ค่าหลอดอาหารแล้วก็ ทั้ง HP เลยนะก็คือกินเดียวได้ทั้งสองไม่ต้องเสียเวลาสับกินหลายๆอัน งั้นลองไอ้นี่กับปลาดิซีฟู้ดผัดผักพรีเมียม อุ้ย ความแข็งแรงกับโล่อันนี้ก็คือเน้นความแข็งแรงกับโล่โอเคเพราะมันแบบว่าเป็นของผสมไงอันนี้มันก็จะได้โล่ใช่ไหมอันนี้ก็จะได้โล่เหมือนกันเพราะงั้นก็ ผสมก็จะได้เป็นซีฟู้ด แซ่บๆลองเอาไอ้นี่ลงไป2อันเลยผลไม้ไป2อัน แล้วก็อันนี้มาสิโอเคต่อไปเป็นผลไม้สัก โอเคต่อไปเป็นผลไม้ล่ะมันจะเป็นแบบว่า เพิ่มอันนี้ไหมแบบว่าเพิ่มของ2อันอะใช่ปะ โอ้ยต่างกันว่ะแรงกับ HP โอเค ทุกคนนี่แหละที่ผมต้องการความแรงกับ HP ฮะอันนี้แหละที่ผมต้องการมันดูไม่ค่อยกำไรทุกคน คือทุกคนดูนี่สิเนี่ยมันบอกว่าก็คือ32อันนี้ก็กำไรอยู่ฮะเพราะอันนี้ใช้ไป2อันก็กำไรฮะแต่ว่าทุกคนดูดิความแข็งแรงบวกแค่35ซึ่งอันเนี้ย ผมกินทีเดียว25เลยนะเว้ย ซึ่งมันแบบว่ามันได้กำไรไหมก็ไม่ได้กำไรฮะเพราะอันนี้จริงๆไม่ต้องได้50แต่อันนี้ไม่ได้35ได้ขาดทุน 15% อ๋องั้นก็ผมก็ได้กำไรอยู่ฮะถ้าผมใส่อันนี้แค่อันเดียวนะอันนี้อันเดียวแล้วก็ อันนี้ไป3อันโอเค แต่ผมจะต้องลดทุนของผลไม้ขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่าผลไม้เนี่ยเมื่อก่อนน่ะถ้าผมผสมทีเดียวใช่ไหมมันจะได้แบบว่า ได้กำไรมาอีก10แต่อันนี้มันจะได้กำไรแค่2ฮะเพราะมันก็คือ ใช่เลย ได้ครับเหมือนกันโอเคได้สุดเหมือนกันฮะอันนี้ แม่เดี๋ยวนะทำไมอยู่เป็นเรื่องการเงินวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทำไมอยู่ผมไปตลาดธุรกิจเฉยเลย ขาดทุนกำไรขาดทุนกำไรเดี๋ยว นะพี่เดี๋ยวพี่ครับผมไม่ได้เรียนวิชาสังคมนะครับพี่ <laughs> ใช่ทุกคนอันนี้ไม่ใช่วิชาสังคมเจนด้วย เอามามันจะลงทุนเอานี้ทีเดียวปั้งๆแล้วก็ได้นี้มาเลย50 HP แล้วก็กินนี้ไปอีก50 HP หรือเปล่า เอาไงดี ต้องมาคำนวณอีกทีว่าเนี่ยมันขาดทุนหรือว่าได้กำไรมากกว่า คือข้อดีเนี่ยมันก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาสลับอย่างเงี้ยฮะ คือเวลากินใช่ไหม อ่ะนำอ่ะกินนี่ไปไหมนำเสร็จปุ๊บเราจะได้เพิ่มมาทั้ง2อันทีเดียวเลยสมมติตอนฆ่าบอสอ่ะสมมติว่าตอนเนี้ยโดนเราจะจำลองสถานการณ์นะตอนนี้ผมกำลังสู้บอสอยู่เสร็จปุ๊บผมจะต้องกินทีเดียวให้เพิ่มมันเพิ่มทีเดียว หรือว่าผมจะต้องสลับนำอันนี้เสร็จปุ๊บไปกินนี่ต่อนำ แล้วอีกข้อหนึ่งที่ว่ามันอันนี้ด้วยก็คือมันเปลือง เรียกว่าอะไรนะช่องเก็บของมันไม่ได้มีกระเป๋าเหมือน Minecraft เนาะเพราะงั้นก็ นั่นแหละ มันเปลืองช่องเก็บของฮะเพราะงั้น มันจะแบบว่ามันจะว่าเก็บของได้ไม่เยอะมากถ้ามันต้องมีส่วนนี้มาติดมาด้วยแต่ว่า นั่นแหละครับอันนี้แหละเลยต้องมาคำนวณอีกทีว่ามันจะกำไรหรือขาดทุนกันแน่สำหรับไอ้สองสามอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่องธุรกิจได้ไง
ไปเรื่องธุรกิจได้ไงวะเห็ดเราเริ่มตัวก่อนเดี๋ยวรอเห็ดไปหนึ่ง
เดี๋ยวเราเริ่มกันแล้ว อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไม่อันนี้ขั้นที่4แล้วไม่ เดี๋ยวนะอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดโตเต็มวัยหรือเปล่าเธอ เหมือนมันเปลี่ยนโมเดลหรือเปล่าวะ
อ่า
ใช่ปะ อ้าวไม่ใช่อ้าวต้องรอก่อนหรือว่าอ้าวเดี๋ยวนะก็ใช่นี่หว่านี่ไงเฮ้ยมันปลูกคืนอัตโนมัติเลยทุกคนนี่ไง ใช่ป่าวะ เอ้าก็ไม่ใช่เอ้าอะไรวะ เก็บปุ๊บอันนี้ล่ะอันนี้คืออะไรอันนี้คือผลไม้กับผักอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้จัด tier นะอันนี้จัด tier เลย อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้คืออะไร นี่แบบค่าความแรงโอ้60เลยเหรอวะ อุ้ยปลาผม25อันนี้60อุ้ยผมว่าได้อยู่นะ
Nope.
จะเล่นเกม
ไม่วะ หรือว่าผมจะย่อยปลาไปกับอันนี้ดีแล้วก็อันนี้ผมค่อยหาจากการทำฟาร์มก็ได้นี่หรอ
ธุรกิจธุรกิจธุรกิจ
ธุรกิจธุรกิจธุรกิจ ธุรกิจการเงินครับทุกคนนี่รอบสู่ผู้ชายสังคมอะไรวะเนี่ยโอเคโอเคทุกคนผมรู้แล้วผมควรจะลงทุนกับอะไรดีเขาควรจะลงทุนกับไอ้นี่เพราะว่า อันนี้คือปลาเนี่ยมันหาถามว่าหาง่ายมันก็หาง่ายซึ่งมันจะไม่เปลืองด้วยแต่ถ้าผมจะใช้จริงๆเนี่ยผมอาจจะกินนี้มากกว่าเนี่ยคนดูดิข้าวโพด1พรีเมียมเนี่ยมันจะได้ทั้ง60เลยอะทุกคน60เลยนะเว้ยได้ทั้ง60อะเพราะงั้นผมว่าอันนี้น่าจะได้กำไรกว่า สำหรับผม นะต่อไปก็ได้เรื่องทำฟาร์มอะมา โหต้องหาเวลาไปฟาร์มของอีกแล้วเนี่ย บอกแล้วตอนนี้ไม่มีฟาร์มช่ำๆอะ มาสาย ไม่เวลากลับมาพอดีเลยว่าไง ไอ้นี่ไม่จะโตเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ข้างหลังผมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ไม่เจอหรอกโอ้ไม่เจอหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาโตงี้ไวจังเลยอะ เดี๋ยวสรุปก็คืออันนี้มันคือร่างสุดท้ายหรอ โอเค ก็ เออว่ะก็ใช่นี่ว่ะก็ได้กำไรอยู่ฮะ <coughs> อ๋อนึกว่ามันจะได้ทีเดียว 2-3 อันก็คือมันได้กำไรฮะทุกคน
Nope.
เพราะทุกคนเราปลูกเทียวข้างบนนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยแหละคนได้กำไรก็คือปลูกเทียวข้างบนนี้แล้วก็จะได้งอกมาอีก2 2 3 4 อันโอเคโอเค get โอเคโอเคโอเคสรุปอันนี้คือร่างสุดท้ายมาแล้วนะโอเคโอเคโอเค get ขอโทษที่โง่มานาน ผมโง่เกินไปฮะทุกคนโทษทีจริงนะเพชรมิวเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเลยฮะทุกคนแปลว่าจำเป็นถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นน้อยที่สุดละเพชรมิวอ่ะ ก็คือจริงนะเธอแค่เรามีไทเทเนียมอ่ะก็เทียบเท่ากับอุปกรณ์เพชรได้แล้วอ่ะ เพราะตอนนี้คือแบบว่าเพชรในมินิโวคือก็เลยแบบว่าแบบร่อยหรอไปเลยแบบว่าไม่จำเป็นแล้วเพชรในมินิโวไม่จำเป็นเลยแต่ไม่ครับเนี่ยคือว่าต้องการเพชรมากๆฮะจริงนะแค่ผมลงเหมืองครั้งเดียวแล้วก็ขึ้นมาขุดไทเทเนียมไล่ขุดไทเทเนียมเนี่ยผมว่าแบบรวยเพราะว่ารวยเละ ตอนนี้คือแหละตอนนี้ทุกคนคืออาณาจักรความรุ่งเรืองผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้ เลิกเพ้อฝันแล้วก็มา ทำการ craft ของมาทำฟาร์มนี่กัน มาเดี๋ยวขอไปทำฟาร์มใกล้นี่ครับขออนุญาตนะครับพี่ มันช่วยเวอร์ชันใหม่มันทำอย่างนี้ได้อยู่เปล่า น่าถ้าได้นะเอาแบบว่าใกล้ๆแบบนี้นี่ว่าระหว่างผมเก็บผลผลิตนะผมว่ามันคงแบบผมคงไม่ร่วงตกไปเนาะใช่ไหม เย้เรียบร้อยตอนนี้ก็มีฟาร์มข้าวมีฟาร์มของตัวเองแล้วสุดยอด มาจังหวะนี้ผมมาแล้วไง แล้วจังหวะนี้ดวงไอ้เริ่มมาแล้วมา โอ้ยตอนนี้ก็กำลังจะก้าวข้ามเลยอ่ะแล้วก็วันที่4แล้วทุกคนเย้โห วันที่4แล้วเว้ยโอ้โหแล้วโตเร็วมากทุกคนดูดิ เนี่ยนี่แหละครับคนผมถึงบอกไงว่าเนี่ยคุ้มมากทุกคนบอกเลยคุ้มค่ามากเพราะโตเร็วมากทุกคนไอเห็ดเนี่ย มาก็เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับมาเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าผมจะรอดจาก100 วันนี้ไปได้ไหมแต่ขอถึงให้รอดเถอะนะ อุตส่าห์ทำการใหญ่ขนาดนี้แล้วนะรอดเถอะนะไม่รอดดีแบบตายบอกเลยตาย ไม่ <laughs> อยากรีอีกแล้วไม่อยากรีซีโร่อีกแล้วนะเจอใหม่คลิปหน้าครับคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับไว้เจอใหม่ไรหน้าคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่หรือว่าแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องใหม่ของเรานะจะได้เป็นคนแรกๆนะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอตัวนอนแล้วก็ข้ามคืนที่4ไปวันที่5เลยนะครับผม อ้าวไม่ข้ามเหรอ <laughs> มาก็จะใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายอ้าวก็มือเลยนี่ จะใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเจอใหม่ครับขอบคุณที่เข้ามาดูครับบ๊ายบายครับ <coughs> ไอ้คำดีคำเดิมทุกคนบ๊ายบาย <coughs> มาวันที่5แล้วพอดีเลย ปิดพ้องแสงอาทิตย์อันโปรยปลายอ๋อ กุสเมาครับผมเอา แล้วเนี่ย